เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ Blender นะครับผม และในวันนี้เราจะมาทำให้กล่องลูกบาศก์อันนี้เนี่ยมันระเบิดกันนะครับผมอ่าหนึ่งนะครับผมไปที่ Edit Mode ตรงนี้นะครับผมแล้วมาที่ Preferences นะครับผมอ่าแล้วเราไปที่แท็บ Get Extensions ตรงนี้นะครับผม มากด Allow Online Access ด้วยนะครับผมแล้วให้เราเนี่ยค้นหาคำว่า Cell Fracture นะครับผมอ่ากด install เลยนะครับผม แล้วเราเนี่ยมาที่แท็บ Add-ons แล้วดูซิว่าเราติ๊ก Add-on Cell Fracture อย่างนะครับผมอ่าถ้าติ๊กแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยไปเลือก Object ของเรานะครับผม ไปที่ Edit Mode นะครับผม คลิกขวาที่กล่องของเรา Subdivide แล้วมาเลือกจำนวนการตัดหรือ Number of cuts ปรับเป็น สิบ เลยนะครับผมอ่ายิ่งเยอะกล่องเราก็จะยิ่งสมจริงมากขึ้นตอนเราระเบิดมันนะครับผมอ่ากลับไปที่ Object Mode นะครับผม ไปที่ Object ตรงนี้นะผม ไปที่ Quick Effects แล้วก็ Cell Fracture นะครับผม ตรงนี้เราจะสนใจแค่ สอง ค่าครับผมก็คือ Source Limit กับ Noise นะครับผม Source Limit ยิ่งเยอะคอมเราก็จะยิ่ง render ช้าลง แต่ก็แลกมากับความสมจริงที่มากขึ้นนะครับผม ผมแนะนำค่า สองร้อยถึงสามร้อย นะครับผมอ่าถ้าคอมไม่ไหวอาจจะเริ่มที่ค่า ร้อย ก่อนนะครับผม ค่า Noise จะเป็นค่า random ของรอยแตกนะครับผม ถ้าเราพอใจแล้วให้เรากดโอเคเลยอ่าหลังจากนี้เราก็ทำการรอคอมเรา render นะครับผมอ่า หลังจากมัน render เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยไปที่กล่องของเรานะครับผมอ่ากล่องเฉยๆนะ ไม่ใช่รอยแตกนะครับผม เลือกกล่องของเราแล้วกด delete นะครับผมอ่าหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปเลือกรอยแตกอันไหนก็ได้นะครับผมในกล่องของเรานะครับผมอ่าไปที่ object ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาที่ rigid body ตรงนี้ครับผม แล้วก็กด add active ตรงนี้นะครับผมอ่าหลังจากนั้นนะครับผมอย่าเพิ่งกดตรงไหนนะครับผม ให้เราเนี่ยคลิกคลุมรอยแตกของกล่องทั้งหมดของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไปที่ Object ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาที่ Rigid Body เราให้มาเลือก Copy from Active นะครับผมอ่าปึ๊บโอเค หลังจากนั้นกล่องของเราเนี่ยก็จะสามารถแตกมีระบบฟิสิกส์ได้แล้วนะครับผมอ่าแต่มันตกไปแบบนี้เราไม่ต้องการนะครับผมอ่าที่เราจะทำต่อไปนี่ก็คือ Shift A เพิ่ม Object ใหม่ครับผม ไปที่ Mesh เพิ่ม Plane เข้ามาครับผม กด S เพื่อ Scale นะครับผมอ่าขยายให้มันใหญ่ กด G นะครับผม เมาส์กลาง แล้วมาที่แกน Z นะครับผม ลากมันลงมานะครับผมอ่าหลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาเลือก plane ของเรานะครับผม หรือพื้นของเรานะครับผม ไปที่ Object Rigid Body Add Passive นะครับผมอ่าหลังจากนี้กล่องเราก็จะสามารถชนไอ้เจ้าพื้นอันนี้ได้แล้วนะครับผม ปุ้มนะผมพังทลายได้เลยนะครับผมอ่าและนั่นก็คือพื้นฐานของการพังทลายกล่องหรือ Object นะครับผมอ่า take เดียว